ครับ สวัสดีครับ ชาวเน็ตครับ วันนี้มีสองผัวเมียพายายมาตัดผมอายุ
ว่าอีกแล้ว
89 ปี
ผัวเขาจะตีตายอ่ะ
ไม่ตายครับ เพราะว่าผัวเขาอนุโลม
ไง
ขอบคุณครับยายครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาเนาะยายเนาะ
ผัวรู้รวมขี่คอกันนะเขา
เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาครับเขาไม่ตีหรอกครับ
ตาย เขาขี้เกียจเอาฉันนี่นะ
เขาไม่เครียดหรอกครับ เพราะว่าคุณยายแกเดินยากเราก็ต้องพยุงมาอย่างนี้แหละครับ ครับยายนั่งเลยครับ ผมจับเก้าอี้ให้แล้วครับ
เขาดูแกหลายคนนี่
ดูหลายครับ นี่ก็คือคุณยายอายุ 80 ปี เมื่อตอนเข้าพรรษาแกก็มาตัดแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้แกก็มาอีก 80 เท่าไหร่แล้วยาย 88 ใช่ไหม
ใช่
คนอายุ 88 ปีนี่ผมภาวนาอยากให้อยู่เหมือนยายอ่ะแต่ผมจะถึงหรือเปล่าผม 64 แล้ว ยายจะตัดทรงอะไรครับ วันนี้เอาสั้นๆเนาะยายเนาะ ยายเอาทรงสั้น ๆ นะครับ ยายเอาทรงสั้น
แต่โอ้ย
ๆ ครับ
ผัวเขาดูเน็ตเขา
ไม่ดูหรอกครับเขาไม่เห็นหรอกครับ นี่คุณยายเขาตัดทรงสั้น ๆ ครับ คนพามาตัดฟันหน้าก็ไม่มีนี่คือลูกชายคนโตนะครับ ดูท่าเต้นเขาครับ
ไม่
บึดจำบึดจำบึดจำบึดเอาบึดจำบึดจำบึดจำบึดครับนี่คุณยายหัวเราะนะครับ ผมทำให้คุณยายหัวเราะได้เอาหัวเราะใหม่ครับยายบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดครับดูนะครับ
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวผมตัดให้นะครับ คุณยายก็ตัดทรงนี้นะครับนี่ ดูนะครับ คุณยายก็ตัดสั้นๆ ดู เดี๋ยวผมตัดให้ดู ผมผู้สูงอายุนี่เขาตัดอย่างนี้ เดี๋ยวโทษนะครับยายปึ๊บ
อืม
ปึ๊บนี่ผมตัดให้ดูเลยครับ เพราะว่า3 เดือนตัดครั้งหนึ่ง
วันนั้นฉันเปิดมาพักเลยตัดก็
3 เดือนตัดครั้งหนึ่ง
บ้านไหนเนาะแก
ยายรู้ไหมครับว่าทำไมกินข้าวกับอะไรถึงอยู่ได้อายุถึง88 ปีครับ
เอา อยู่แหงบอกเราไปเจอ
กินเขาว่าใคร ปิด
ใช่ไหมยาย
เออ
โอ้ยายอยู่ได้88 ปีนี่ผมออนซอนเด้ออนซอนหลาย ผมอายุ63แล้วผมยังแรงไม่ดีเลย แล้วยายอายุ88 ปีนี้ มันก็จะแรงดีขนาดไหนเนาะยายเนาะเล่าให้ฟังบ้างแรงมันขนาดไหนครับ
โอ้ยลูกเอ้ยแล้ว
เอาพูดมาพูดให้ลูกหลานเอาอย่างครับ
อืม
แรงมันขนาดไหนครับ พอวิ่งแข่งกับเด็กได้ไหมครับ ได้ไหม ไม่ยาย
เออ
ก็นอนร้องอยู่บ้านไหน
ไง
มันนอน
ที่ถูกเอ้ยวิ่งให้ไร
ไม่ยอมบอก
ขอให้มันอยู่ถึงก็พอเนาะยายเนาะ
อืม
อายุ88 ปีครับนี่ผมตัดผมให้ผมก็วันออกพรรษาและวันเข้าพรรษาแกก็มาตัดแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
คนแกชื่อยายกบเนาะ
เออ
คุณยายกบนี่กระโดดได้เหมือนเขียดไหมครับ
แต่
อืม
<laughs> คนฟังก็หัวเราะครับ ว่าคุณยายกบจะให้กระโดดเหมือนเขียดมันก็ไปไม่ได้แล้วเนาะยายเนาะ
เออ
นี่ผมตั้งชื่อให้คุณยาย100 ปีนะครับ นี่ตัดผมทรงเขาเรียก ผมก็เลยออกแบบให้เป็นทรงแปลกๆไปเลยนะครับ ชื่อทรง เอาอะไรดีเนาะนกแย่งตื่นปืนก็ตัดแล้ว อันนี้เขาเรียกทรงพังนะครับ ทรงพังรุ่น88 ปีครับเนี่ย
ไง
ผมให้ดูนะครับ
เว้ย
ทรงพังอายุ88 ปี มีใครบ้างที่มาตัดกับช่างอ้อน มีคนเดียวเนี่ยแกชื่อยายกบ ยายกบแกมาตัดทรงพังนะครับเนี่ย ทรงพังอายุ88 ปี ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยต้องทำให้แกเพราะแกก็อยากสวยอยากงามวันออกพรรษานะครับ ผมก็ต้องทำให้ครับ
กำลังคุ้นๆเลย
ครับผมครับผมกำลังถ่ายทำอยู่ครับ เพราะว่าคุณยายอายุ 88 ปีอยากได้ทรงพังไปแข่งกับฝรั่งเมืองนอกเมืองนาเขาเรียก cut hair cut hair ทรงพังทรง mohawk แข่งกับญี่ปุ่นก็ได้เนาะ cut แปลว่าตัด hair ก็แปลว่าหัว หัวของยายมันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมัน คนดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คนนี้อายุ 88 ปีครับนี่ ตัดทรงพังนะครับทรงพังนี่ทรง เขาเรียกว่าทรงฝรั่งเลยนะครับเนี่ยโอ้โหยายแกจะเป็นคนเพื่อชีวิตแล้วก็อยู่ได้นานด้วย ครับ ผมถ่ายทำให้ดูวิธีตัดด้วยนะครับเนี่ย คุณยายแกพอใจมากเลยเนาะ ฟันหน้าไม่มีนี่มันเป็นอะไรครับยาย เพราะว่าลูกตีหรือว่าตกบันได ยายชอบใจยายชอบใจ ไม่มีใครตีหรอกแต่เราเป็นคนเพื่อชีวิตเนาะยายเนาะ
อืม
เราเป็นคนเพื่อชีวิตเราก็ทำอย่างนี้แหละครับ
อยากกันไหนอยากมาดู
นี่ดูนะครับ โอ้โหยายตัดทรงพัง ผมก็งึดใจยายเหมือนกันแหละวันออกพรรษายายบอกว่าจะหลุดพ้นแห่งโลกโลกุตตรธรรมเนาะ คือโลกุตตรธรรมไม่ยึดติดกับทรงผม แต่ก็จะยึดติดกับธรรมะเป็นอาชีพ ธรรมะคือคุณากรส่วนชอบสาครเป็นเหตุให้เกิดสุขสันต์นะครับนี่ องค์ใดประสัมพุทธบริสุทธิ์ด้วยสันดานตัดมูลกิเลสมารไม่มีเหตุที่จะเกิดขุ่นหมองมัวเนาะครับเนาะ คุณยายจะอยู่ได้ถึง 88 ปีเพราะมีธรรมะคือคุณากร
คุ้นๆเลยแหละลูก
ครับ ครับ อันนี้แหละครับ เมื่อสมัยตอนยายเรียนยายก็เคยท่องเหมือนกันองค์ใดประสัมพุทธบริสุทธิ์ด้วยสันดานเนาะคนพูดนี่ดีเนาะรู้จักความรู้มาพูดกับคนเฒ่าเนาะครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับ ผมให้ดูฝากอะไรถึงไหมครับ ขอบคุณลูกหลานเอ้ย เห็นไหม ดูรอยยิ้มนะครับ ฟันก็ไม่มีฟันหน้าก็ไม่มี โอ้ดูตาคนอายุ 88 ปีครับ ขอบคุณครับยายครับสวัสดีครับ